จะเดินไปส่งเหรอ กลับไปเร็ว ไม่ต้องตามมา ไม่ต้องตามมาลูก เดินไปไกลนะ จะเดินมาทำไม ไปแล้วกลับไปแล้ว เดี๋ยวไม่ได้กลับทางนี้นะ กลับทางอื่น มาเร็ว กลับไปเลย เราไม่ได้กลับทางนี้ ไปไหนเนี่ย ดีใจเหรอ ไม่ได้เจอ2 วันเอง 2 วันเอง เอาไปไป กินข้าวยัง กินข้าวแล้วยัง กินข้าวยังเนี่ย กลับบ้านไป กลับบ้านไปเร็ว กลับไปหาพี่ปัดไปเร็ว ไปแล้วนะ โตปีนเลอะหมดเลย วิ่งตามมาอีก ถนนโล่งมาก โล่งสุดๆ โตจะกลับถูกไหมเนี่ย จะกลับบ้านถูกไหมลูก กลับบ้านไปเร็ว เดินไกลนะเนี่ย ไม่เหนื่อยเหรอ เอาวิ่งไป โอ้ตายแล้ว หมามันซื่อสัตย์จริงๆ ถนนโล่งมากเลยตอนนี้ มาเร็ว มาเร็ว มาหรือเปล่า จะมาไหม รถอะไร มามามา เดี๋ยวกลับบ้านนะ เดี๋ยวไปบ้านไปร้านนะ ไปอยู่ที่ร้านนะ เดี๋ยวก็ตีเอามาเร็ว มาเร็วลูก มามามา เดี๋ยวพาไปส่ง หอบ อาบน้ำแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำใหม่อีกรอบนึง จำได้ไหมเนี่ยกลับถูกไหมเนี่ย กลับถูกหรือเปล่า ไม่ออกไปไม่ข้ามถนนรถมา ไปมาเร็วลูกมามามา ระวังรถนะ โตมานี่ วิ่งเข้าไป มาลุกมานี่โตมานี่ มา โตย มา มาบ้านเดี๋ยวพาไปส่ง มาเร็วมาเร็ว มา มาเร็ว มา มานี่ จะเข้าบ้านแล้วนะ จะขึ้นไปนอนแล้ว โอ้ย มันปีนแบบว่าเหมือนไม่ได้เจอกันนาน ปีนแล้วก็ข่วน เป็นรอยหมดเลย มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว ตอนนี้ก็ประมาณตีหนึ่งกว่า มืดก็มืด เดินมาจ้า เดินมาเร็วมาเร็ว เดินมาที่จริงหมามันเดินมาทางนี้ใกล้ แต่ว่าหมามันเห่าไงเราก็ต้องเดินอ้อม อ้อมไปโน่นมามันก็ตามมาอีก มาเร็ว โถ่ย มานี่ โต มา มานี่ ไปบ้านเลย ไปเลย ไปเลย ไปบ้านไปอ่ะมานี่ มานี่ก่อน มานี่ก่อน โต โต โตทีไป ไปบ้านนะลูกนะ ไปบ้านนะ ไปบ้านนะ มานี่ ไปบ้านปัดนะ ไปบ้านนะ ไปบ้าน ไปบ้านไป ไปเลย ไปเลย ไปเลยลูก โต บ๊ายบาย